ตามหาเจ้าของใหม่ให้กับที่ดิน 9 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวา จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอบ้านแพ้ว แปลงนี้ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลอง ด้านข้างติดหมู่บ้าน ห่างจากเทศบาลเพียง 1 กิโล ใกล้เซเว่นเพียง 500 เมตร สาธารณูปโภคครบ ทั้งโรงเรียน ตลาด ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าต่างๆ โรงพยาบาล บอกเลยค่ะว่าเป็นทำเลที่เหมาะกับการต่อยอด ปัจจุบันเป็นสวนมะพร้าวอายุประมาณ 6 ปี ใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชมติดต่อหาพรรวินท์อสังหาได้ที่เบอร์ 0987974455 ได้เลยจ้า